สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อกี้ซื้อไปนะฮะยังไม่ครบ 15 นาที แต่ว่าเจอของเล่นใหม่ที่ เจ๋งมากนะครับ คือสัญญาณนะฮะสัญญาณเทรดของ ZuluTrade นะฮะ ให้เรากดคลิกตรงนี้นะฮะ ZuluTrade ตรงนี้นะฮะแล้วมันจะเชื่อมต่อกัน หลังจากที่เรากดแล้วนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะทั้งในกราฟของเรานะฮะ แล้วมันใช้งานยังไงฮะจากที่ลองใช้ดูนะฮะคิดดูว่าเราจะประมวลผลจากอะไรครับ อย่างเช่น RSI หรือ Moving Average หรือ Bollinger Band นะฮะอย่างเช่น ลอง RSI ครับเมื่อกี้ผมเลือก call ไปนะฮะ ปรากฏว่าตอนนี้มันลงแบบเต็มที่เลยนะ เห็นไหมครับ สัญญาณบอกว่าให้เราเลือก put โอ้โห เจ๋งมาก นี่ถ้าเกิดเราเลือก put เราอาจจะได้กำไรนะฮะเดี๋ยว ดูต่อฮะมันมี อีก 3 อัน 2 อันนะฮะ ลองสแกนดูครับ โอ้เลือก put เหมือนกันอ๋อลืมเปลี่ยนไปฮะผมต้องเป็นปอนด์กับ USD นะ ปอนด์กับ USD โอเคลองสแกนดูนะฮะ สัญญาณบอกว่าให้เรา call นะฮะผมก็ call ทิ้งไว้นะ แต่ว่ากราฟตอนนี้ ผมซื้อที่ราคาประมาณนี้ฮะตอนนี้กราฟตกอยู่ที่ขั้นตอนนี้ แต่ก็ต้องลองเชื่อดูครับของเล่นใหม่ ถ้าเกิดมันแม่นเราก็จะได้เล่นตามตัวนี้เลยฮะในลอง moving average มั้งฮะ เพิ่งสังเกตเห็นนะครับผมเพิ่งเห็นมันโผล่ขึ้นมานะฮะวันก่อนยังไม่มีนะ ถ้าเป็น moving average เนี่ยให้เรา put นะฮะลองอีกอันนึงดิ เป็นอีกเจ้าหนึ่ง Bollinger Band ล่ะ สแกนดูฮะ ให้ call สรุปมันให้ call 2นะฮะ แล้วก็ให้ put 1เดี๋ยวเรามาดูกัน กราฟนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าครับแต่เหมือนแนวโน้มว่ามันจะขึ้นฮะ เรารอดูกันสักนาที 2 นาทีนะฮะ ว่าสัญญาณของ ZuluTrade เนี่ยจะแม่นหรือเปล่านะครับ ผมลองจับไว้ที่ตอนนี้ 1431 แล้วกันนะฮะ รอดูอีก 2 นาที ถ้าเกิดแม่นเราไปเล่นที่ 60 วิได้เลยนะฮะ ไหนลองดูของเจ้าอื่นหน่อยสิ ขอเช็คสัญญาณอีกทีนึง สัญญาณยังบอกให้ call อยู่นะ โอเค อีก1นาทีฮะ ถ้าเกิด1นาทีสูงกว่า1431 นี้ก็ถือว่า น่าจะเอาไปประยุกต์เล่นได้นะฮะ ตอนนี้ 1436ยังโอเคอยู่นะ ขออีกทีนึง Bollinger Band ล่ะ โอ้ แนวคิดดีครับ โอ้ ตอนนี้ขึ้นมา1462 แล้วฮะ โอเค ผมว่า น่าลองครับ เดี๋ยวตาหน้าต้องลองหน่อยละ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ผมซื้อทิ้งไปที่ 548 ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 464 แต่ก็ยังมีเวลาอีกประมาณ โอ้ จะหมดเวลาแล้วนี่นะ 1 นาที เดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับ แต่ก็คงต้องเสียครับครั้งนี้ จากที่ผมอธิบายไปนะครับ คลิปแรกก็คือตรง Sell Double Up ตรง Roll Over ตรงนี้ครับ ถ้าเกิด ก่อน ถ้าจะไม่ผิดก่อน 5 นาทีสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่ให้เรากดได้นะฮะ ก็คือ ถ้าเกิดมันใกล้เวลาที่หมดเวลาของสัญญาตัวเนี้ย เราจะทำอะไรไม่ได้ เราต้องดูได้แค่อย่างเดียวนะฮะ อันนี้ก็ใกล้จะหมดสัญญาแล้วฮะ เหลืออีก 20 กว่าวินะฮะ ถ้าหมดก็ครั้งนี้แพ้ครับ เพราะเป็นสีแดงอยู่เห็นไหมครับ โอเค position ปิดไปพอดี โอเคนะฮะ แพ้ไปแต่ก็โอเคได้ของเล่นใหม่ครับ เดี๋ยวเทรดข้างหน้ามาลองใช้อันนี้ดีกว่า เพราะว่าขึ้นจาก 1431 ที่เราดูไว้นะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 1475 แล้ว น่าสนใจมาก โอเคครับ